อืมสวัสด
สบายดีสบายดี
ี พี่น้องวงบายสู่สุคนมื้อนี้ก็มาพอน้องสมใจคือเก่าเนาะน้องสมใจก็ไปน้ำเซกับทะเลนทะเวนทวิตเอา
ชื่อคน สบายน้ำใจไป สวัสด
เอาทะเวนเลย
ี
ทวิต
สบายดี
ไปใช้ทวิต
ไปน้ำเซ
อืมทะเลน
สบายดี
ป้า ญาติไหนไป ป้าเลยป้าเลย
สบายดีสบายดี
กูป้าเด้
สบายดี
มันก็ป้าก็ทาง
น้อง สบายดี บุกในใจ
ดี
มันก็ป้าแล้วใจ เน่น
ในใจเลย
เออเนี่ยรักไปเป็น
ไอ้บึงก็แต่
อยากให้ดีเธอเล่น
ไอ้ ไอ้ค่ะ จะตา ตาตา ตาเลย โอ้ไอ้เจ้าอย่าไปอ้อยตายดีอย่าไป มาอย่าง ดีอย่าไปมา เนี่ย
ไอ้บ้า
เช่าชลึงชิเล็ดมือเช่า
ไอ้ป้าจะดีแล้ว
เลยโยโย่เรา พ่อแม่พี่น้อง
ให้ป้าเลย
น้องสมัยสมใจ
คนคือคน
น้องสมใจกับบ้าเท้า บ้าเท้านะ
เอียจ้ะ หน่อยจุบปะจ้ะ
ไอ้
เป็นคนผามาตา
ไอ้ช่วย บี
เมื่อกลางเลยล่ะ
จะแล้วว่า
เดี๋ยวจบคลิปเดี๋ยวสบายดี
ไอ้
ใจทางเรียนป่า
เรียนนะ เรียนใจมา เรียนใจมา ดี
ละมวย แค่ลืบเจอเบียดนำลา
แต่ใคร
เอาหน่อไม้ ก็ใช่ไหม
แต่มูเอา
มึงลาปลี
ใคร
แต่น้ำมงลายอย่างนี้ยัง
โอ้
ว่าไปยัง
แม่สนใจไปดาว
ป้าเลย ป่ะ ใคร
โอ้ยใครโดนไหน
นี่ขยะแต่
มุมลืมไป ไม่ไม่มุมลืมไม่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 ใช่ ใครรู้ได้ได้ ต้องการ
ไหววิมาไหว ไทยเนาะ ให้กะกิเบียดมันนำหลัก อุ้ย ป่าว
เสื้อหอก
แต่ต่อเจ้าไอ้มือ อันไหนอันไหน อันไหนเป็นอยู่สวัสดิ์ นบหมอยเป็น
สวัสดี
เยอะเลยเลย อันไหนวะ
สวัสดีผม
อันไหนเลย
ไป มันคือมัวเล่า
เอาสำหรับคลิปน้องสมใจก็จบเพียงเท่านี้ เอาสบายดีเอาเนาะ
สวัสดีสวัสดี
ลากล้องเนาะ
สวัสดี
เอาเนาะ
สวัสดีสวัสดี
อืมเธอเล่น
สวัสดี
สบายดียังไป ว่าว่าสบายดีเธอเล่นจะจบกล้อง
ทะเลเจ้า
นบมือ อืมสวัสดีครับ